หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท เกจิชื่อดังแห่งภาคอีสาน ผู้ซึ่งมีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุ ท่านถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่เรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งนะคะ แห่งภาคอีสานจากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีการประพฤติปฏิบัติดี มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลาย จนได้รับความเลื่อมใสจากประชาชนค่ะ และนอกจากนี้ท่านยังมีการจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆ มากมายเลยนะคะ รวมถึงแหวนรุ่นนี้ที่ลูกค้าได้นำมาให้ซอทำการออกแบบเลี่ยมในสไตล์แบบเลี่ยมเงินฝังเพชรค่ะ ซึ่งแหวนรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นรวยไม่มีวันเลิก กับดีไซน์งานเลี่ยมที่เป็นในสไตล์แบบจับขอบ ยกหน้า แกะลายลึกๆชัดๆ เสริมท้องวงให้หนา และฝังความหรูหราด้วยเพชรรัสเซียค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแหวนเงินนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเลี่ยมประดับให้ดูเสริมบารมี ดูไว้ป้องกันศึก ใส่ไว้เพื่อประดับความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเลี่ยมทองหรือเลี่ยมเงินก็ดูดีทั้งนั้นค่ะ โดยดีไซน์ที่ลูกค้าให้เราเลี่ยมนั้นก็ถือว่าเป็นดีไซน์ยอดนิยม แต่จุดไฮไลท์ก็คือการเสริมท้องวงให้มีความหนา รองรับการใช้งานในระยะยาว และที่สำคัญเปิดอักขระและเปิดฉลุโชว์ จุดที่สำคัญนะคะ ที่จะเปิดรับความเป็นมงคลให้กับนิ้วของเราด้วยค่ะ หากท่านใดเป็นศิษย์สายภาคอีสานและอยากจะนำไปบูชานะคะ ก็ไปหาบูชาแล้วมาสั่งเลี่ยมกับซอได้ค่ะ หลวงปู่มหาศิลานั้นถือว่าเป็นเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสานที่หลายๆคนเลื่อมใสค่ะ